ไอ้ใส่ตัวไงนะท็อป อ๋อรู้ละ
เอ้ยเดี๋ยวนะมันแล้วทำไมตัวบอสอยู่กูอะ
ก็มา
เล่นเยอะจังอะตรงนั้นอะ
โอ้โหธนูง้างโคตรตูดอ่ะ
เอ้ยอยู่ตรงไหนกันปิ๊งปิ๊ง
โอ้ยการเอ้ยอย่าหาให้เด้อ
บุญตามกูจะตายแล้วบุญตาม
เออบุญตามกูจะตายแล้วเฮ้ยอยู่ไหนกันอะปิงให้หน่อยดิปิงปิงน้องชาย
นี่
โอ้โหไกลจังอะแล้วใครอยู่กูเนี่ย
ไอ้แบหนีไป ไอ้แบหนีไป
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย help me help
เออบุญตาม
เฮ้ยเรารวมพลก่อนไหมน้อง
อยู่นี่ไงเขาอยู่นี่
มาตรงไหนอะ
ไอสัตว์เล่นเพื่อนกว่ายัดไม่
เออเอามานะ
เฮ้ยสลงว่าน้องอ๋อเจอละ
เฮ้ยเราฆ่าหมู่คนในหมู่บ้านทิ้งไหม
รีบเลยเหรอเราขอลองแรกดูขอลองดูของก่อน
อ๋อเนี่ย
ของดีนะพวกชาวบ้านเนี่ย
โกเลม
โกเลมอะไร
มีเนื้อเขาไม่มีเนื้อไหม
มีแต่ยังไม่ได้เผาเลย
ไม่มีใครมีให้ยืม22ทองปะ
มีอยู่7 บาทอะ
มีอยู่17อ่ะ
ขอยืมหน่อย
เอ้ยขอดูของเลยดิทีแรก
ไอ้เหี้ยใครก็ได้เอาไปดูดิ
เฮ้ยมาตีกูทำไมคนเก็บของทำไมอ่ะ
ไอ้ของอ่ะเฮ้ย
ชัดเจนมากเจอี้สรเนตหน้ากูเนี่ย
เมื่อกี้กูแบบจะเอาของโหดด้วยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไหนตัวรวมมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วตัวให้เทรดตายแล้ว
สร้างไอ้สร้างไอ้นี่หน่อยเดี๋ยวสวยสร้างบอยสร้างเออสวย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 
ดีมากดีมาก
ใครทำเตาเผา
เผาเผาเผาเอ้ยมีถ่านกันปะเนี่ย เอ้ยกูมี
เอ้ยใครใช้อยู่
นี่ไงกูใส่เนื้อ
โอเคพี่
เฮ้ยนี่ไงชาวบ้านมันไม่เห็นตีกูอะ
เอ้ามันตายแล้วไม่ใช่หรอมาสีฟ้าน่ะ
นี่ก็อยู่นี่
โอ้โห
โอ้ยที่คนละที่
แบบปกติเลยว่าใช้5อันใช่ปะ
โอ้ทับมันหนึ่งเลยของมันวะ
ตรงนี้ของดีมากเนาะ
โอ้ยก็มึงอยู่คนเดียวไปคนเดียว
ไอ้เหี้ย
เอ้ยสามกูแบบ จะไปสวรรค์แล้วนะ
เฮ้ย
สวรรค์แล้ววะ
ผ่านไม่ไปโดนนี่อ่ะ
ใครทุบทำไมอ๋อเพิ่มหรอเพิ่ม
นี่อันนี้มันใช้ยังไงวะเจอ
อะไร
ที่ว่าโบ๊ทเนี่ย
อ๋อมันคือเหมือนแบบเรา ต้องขึ้นเรือไปซ่อมเรือเว้ยแต่ของเราไม่พอตอนนี้ของเราขาดเยอะเลย
ต้องมันมาเยอะมาเยอะ
เยอะไปเปล่าแพ้ยี่เดือด
ก็คือเรือคือเราพร้อมจะจบเกมอ่ะ
เฮ้ย
ตะกี้
ขวาเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นดิ
เลยหายเลย เฮ้ยใครมี กูไปนี่ก่อนนะ
เฮ้ยเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านไงแล้วกูไม่ไป
ไม้เหลือเป็นอันอ่ะ
ไหนวะ
เตาเผา
วางอะไรเนี่ยเฮ้ยวางอะไรเนี่ย วางอะไรอ่ะ
ไม้
<laughs>
ขายได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยเอ็นวิวอะไรสองอันไปแล้ว
หมู่บ้านเนาะ
เฮ้ยอยากได้ไม้เบิร์ดว่ะเป็นนักดาบ
สีในไม้ขาวไงวิทย์ไม้ขาว
ทำไมที่คุณ
ใช่ไม้ขาวมันอยู่ไหน
เราต้องมีของที่พอ
ใช่กูเริ่มเล่นต่อยเนี่ย
ทองกับเหล็กกันไหนดีกว่ากัน
โอ้เหล็กอยู่แล้วน้องชายทองเอาไปแลกเป็นไอ้นี่ดีกว่าวิทย์ไปแลกเป็นเงินอะ
เฮ้ยคนในหมู่บ้านช่วยกูหน่อย
ไม่ช่วย
ไม้เบิร์ดมันแข็ง
เฮ้ยปิงให้หน่อยปิงให้หน่อยปิงให้หน่อยอยู่ไหนกัน
เกลือเกลือ ด้วยมีหลงป่า
เอ้าหลงกรรม
เยอะอีกแล้ว
มาร์กหน่อยมาร์กหน่อย
มาแล้ว
อันไหนเนี่ยบุญมีบุญธรรมเนี่ย
มันอยู่ที่กันหมด
ทุกบุญอ่ะได้ทุกบุญได้ทุกบุญ
เฮ้ยไอ้
บุญนาก็ได้
ไอ้ของมาอีกทีหรือเปล่าหลงทางอีกแล้ว
เนี่ย
ไอ้พวกวินเล่นอันนี้มันกากกว่าเดิมป่าวะมันดูบาง
เฮ้ยวิทรอ
ไม่มันแค่เดย์แรกเว้ยวิท
เอ้า
เดย์แรก
เนี่ยตายได้ยังไง
ไอ้พวกวินเล่น
เอาแล้วเจอีตายได้ยังไงล่ะน่ะ
เอาเจอี้ตายบนภูเขาเลย
เอาอาหารมาพื้น
วิว
ไอ้วิทมี12อันอ่ะตอนเนี้ย
ความเร็ว
ดองเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวของกูด้วยป่ะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่หายแล้ว
เอามา7อันแล้ว
เต็มเลย
มาแล้ว
เอาไหวเอาไหวเอาเลยเฮ้ยอย่าให้แล้วไม่กูตัวนี้ต้องเสียชื่อ
นี่ของมี่อยู่ในนี้ของมี่อยู่ในเตา
ยังอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยใครตีกู
ยังอยู่แต่มีคนจกไปแล้วด้วย
เอา
มาก
ใครเผาเหล็กเนี่ย
เอ้ยเผาไว้
เออเราเผาอาหารต่อ
กูจะตายไอ้ไม่กูจะตาย
เอ้าไอ้ทอมสวย
ว้าวต่อหน้ากูเลย
ไอ้ทอมสวยด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้ยังของกูเต็ม
เฮ้ยทอมสวยดิ
กูขโมยหมดดิเหรอที่อะไรอ่ะ
กูขอเนื้อหน่อยกูขอเนื้อหน่อย
กำลังเผาให้อยู่น้องกำลังเผาให้อยู่
เฮ้ยมันแยกไงวะ
ก็เหมือนมันอาร์ฟอ่ะ
อ๋อขี้ขวาโอ้โหลำบากจริง
อุ้ยตีพวกนี้ได้ทองด้วย
ในกล่องในกล่องในกล่องเลย
ได้ทองได้ทอง
เอ้ยแลกตรงไหนนะมี่
มันมีอะไรบ้างเนี่ยไอ้ท็อปเนี่ยเอาไป
ขอ pickaxe ทองได้เปล่า
ไม่มี
ไปเปล่าไอ้เหี้ย
เออทำมีมึงดี
ไว้กูตาย
ไหนอ่ะ
อะไรพวกมิลเลอร์มันเก็บ pickaxe ทองกูหรอ
เนี่ยมีขวานทองตรงเนี้ย
เออนั่นแหละขวานทอง ไหน
อยากได้เหล็กว่ะ
เอ้าอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
ตอนนั้นอ่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ
โอ้กูเก็บมาให้
มาด้วย
อุ้ยแม่งโยน
กูไม่ให้
เฮ้ยกูฆ่ามึงอ่ะ
ใจเย็นๆครับไม่ได้มันกด PVP ไว้ มีก้อน
โอ้โหกูเต็มเลยกูมองไม่เห็นมาได้ยังไงดิอุ้ยนี่ของท้องว่ะนักสปาร์ตันเบอร์เซิร์ก
เซิร์กจิเท่
ไอ้เอานะ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
ขอชุดเกาะก่อนเลยละกัน
เฮ้ยเปลืองมาก
ไอ้เพื่อนรักข้างหลังเต็มเลย
เพื่อนลาก
มาแล้วตัวบวก
เขาเรียกเพื่อนมาเหรอ
กูเพื่อนมาฝากเนี่ยเยอะเต็มเลยไอ้บายเบิร์ดหน่อยบายเบิร์ดหน่อยเออ
เรียกกูว่ามิ่งหมวกเหล็กไหมเรียกกูว่ามิ่งหมวกเหล็กไหม
ไอ้วิทย์เกาะ
ไอ้บุญอะไรไม่สร้างสรรค์เลยไม่หมดเลยแล้ว
กูเอาดาบไป
มึงรีบทำของ
เฮ้ย
ทำของ
แล้วไอ้เบิร์ดมันฟาร์มไงวะต้องเอาไอ้ตัดอ่ะ
เฮ้ยไอ้แล้วเอ้า เพื่อนของอย่างเยอะแตก
เอ้าไอ้เจ้า
เฮ้ยทำไมมันปาแรงจังวะ
โอ้ยมันหิน
ไอ้วิทย์ตายไปตรงไหน
เอ้ยใครเขาไอ้นี่วะเนี่ย
เดี๋ยวนั้นแหละไปเก็บของ
วิ่งไปเก็บ
ช่วยเองไงวิทย์
ของโคตรเยอะไอ้วิทย์อะ
ใช่หรอจริงป่ะเนี่ยเราเช็คเอง
พี่เราเช็คเอง
ท็อปเช็คเองเฉย
ไหนเช็คด้วย
ตัวนี้กันมากเลย
ไอ้วิทย์หมด
อย่างน้อยขอกอกับดาบน้อง
ไอ้ก่อนนี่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 
ไอ้กัสถึงแล้วหรอ
เออกูถึงกูไปอยู่เนี่ยก่อนเนี่ยก่อนอยู่นั่นน่ะ
ไปแล้ว
เอ้เรากำลังจะไปสวรรค์แล้วเพื่อน
มินี่วิทย์เอานี่ก่อนวะเอาไอ้เปิ้ลมาก่อน
ไปสวรรค์วะ
ได้หมดเพื่อน
เอาไปนี่วิทย์นี่
มึงเห็นบ้านที่กูสร้างไหมนั่นแหละเรากำลังขึ้นไป
วิ่งไงได้บ้านตรงไหนวะ
เอาไปเลยเดี๋ยวล่าหา
อ้าวไอ้ที่เดิมมาเห็นไหมเนี่ย
มีใครมีเหล็ก
โอ้โห
เหล็กมีเหล็กมี
มี
จะไม่ใครทำอะไรอุ้ย
กล่องในกล่องก็มีในกล่องจะเปลี่ยนกูโยน
อุ้ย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 
ในกล่อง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 
ใช้มือเลยวะ
จะล้าง จะล้าง
หมอมาช่วยเอง
เฮ้ยมันติดไอ้เนี่ย
เฮ้ยแทนที่จะเอาเกาะเอาดาบก่อนไหมอ่ะ
เฮ้ยมีคนใช้อยู่อ่ะ
จะตายแล้วอ่ะ
ขึ้นเร็วจังวะ
โอ้ยต่อเลยต่อเลยจังหวะนี้ รวมพลังของคนละนี่เนี่ย
โอ้แม่งทุบเตาเผาเหล็ก
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
หมายแล้วต้องเผาเหล็กก่อเก็บให้
อยู่เฉยๆได้หมาเหี้ย
ตีโคตรเลย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
วิ่งแล้วได้
พวกมึงโดนอะไรกันไอ้เดี๋ยวเกือบตายวะ
กูไหว
ไอ้นี่ไง ตัวโกเลมก็ป่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยคน
เดี๋ยวมันเล่น
ด้านหลัง ไอ้ใจพี่ตี
เฮ้ยบ้านไอ้ทอมมี่ของมึงพังละ
เอ้า
เฮเว่นมึง
เอ้า
ไม่นะทอมมี่อุตส่าห์ทำ
สะพานไปสวรรค์ จะหมดศรัทธา
ทำไมทอมมี่สู้
เฮ้ยใครทุบอยู่อ่ะใครทุบอะไรอยู่อ่ะวิลเล่นเหรอตายแล้ว
ไอ้มีอาหารปะ
มีในกล่องในกล่องก็มีเก็บไปแล้ว
มี
กล่องไหนเอ่ย
มีคนเก็บไปแล้วเหรอ
กล่องแตก
เออเก็บไปแล้ว
เฮ้ยกูมีอาหารแต่กูไม่มีถ่านอ่ะเฮ้ย
ในกล่องบ้านเราก็มี
เขาไม่เอา
มีแหละเนื้อตกไปหมดแล้ว
ครับกล่องเพิ่มก็ดี
เออครับกล่องเพิ่มได้ปะ
ไอ้เชี่ยบุญแม่งอันนั้น
เอาเนี่ยออกก่อนไอ้เกกาเลยนะ
ไอ้กูหยิบกูออกมาไอ้ควายกูจะเอาเนื้อ
ไอ้กูได้ไอ้ electric เหี้ยอะไรน่ะ
อ๋อ
เออตอ
ไอ้เชี่ย
กูเคย
ท็อปพร้อมยังอะท็อป
เฮ้ยแรงด้วยนะแรงด้วยโคตรแรง
เหี้ย
เฮ้ย
ตีแล้ว
ไอ้นี่แม่งฉลาดว่ะ พอมอนมาปุ๊บเดี๋ยวกูวิ่งขึ้นไปกับไอ้นี่เลย
มันพังมันไม่มันก็ฉลาดเหมือนกันเพื่อนมันก็ฉลาดเหมือนกัน มันฉลาดเหมือนกัน
ไอ้บูนกูก็ปล่อยเหนือไปอ่ะมึงเอาคนเดียวเลยเหรอ
ใส่ใน
ใส่กล่องใส่กล่อง
เออไอ้ไม่ใช่ในกล่องนี่
มาก
ในทาน
ไอ้นี่ไอ้ไข่มีค่าเนาะ
เออเผาอยู่เฮ้ย
เฮ้ยใครเอาโก้ว่าไอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยช่างมันเถอะ เราไปทำอะไรไม่รู้
ช่างมันเถอะ
มีคิวไว้ทำอะไรวะเนี่ย
น่าจะแลกกัน
ไม่แล้ว
กูลากกูเลยมา
ไอ้ที่เปิดกล่องมันใช้ไง
ไอ้บุญมีมึงทุบทำไมอ่ะ
เอ้ามันเกะกะเอาจังหวะที่มันไอ้นี่ก่อนเพิ่มก่อนเพิ่มที่ก่อนไม่ไหวมันเกะ
มา
ไอ้กัสไอ้ที่มันเปิดเกาะแล้วมันใช้ไงวะเปิดกล่องอ่ะ
มีไม้เหลือกันหรอไม่มีไม้เหลือเลย
พออย่างงี้ปุ๊บชาติเนี่ยมันมาปุ๊บแล้วก็ตีมันทางเดียวไง
ไอ้ก็จะตีบ้านเราแตกแล้วก็เลิกลงมา
แตกนะเว้ย มันตีมันฉลาดเว้ยมันไม่ใช่โง่นะมันคือตีสัตว์เดียวใจด้วย
ฉลาดอะเดียวฉลาด
เรามีแบบเรามีอะไรกันไว้กัน
เฮ้ยเขามีถ้ากูโดดลงไปตายป่าวะ
ก็ลอง